สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับเทพสายฟ้าราชาสงครามและคลิปนี้จะเป็นตอนที่ 556-558 นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ไม่รู้ว่าอมตะที่3จะมาถึงเมื่อใดตอนนี้ข้าจะต้องรีบเก็บเกี่ยวโอสถสมุนไพรเท่าที่ข้าจะทำได้ เจอแล้วโอสถสมุนไพรนั่นแลดูไม่ธรรมดาเลยเอ๊ะมีขาอย่างนั้นเหรอ รวดเร็วยิ่งนักสมแล้วที่เป็นราชาในหมู่โอสถสมุนไพร หนีข้าไม่พ้นหรอก คิดหนีอีกงั้นเหรอ อย่าได้คิดหนีเชียวนะฟุบ แย่แล้วมีจิตสังหารที่รุนแรงเล็ดลอดออกมาจากก้นบึ้งใต้ดินนี้มีสิ่งแปลกปลอมเจือปนซ่อนอยู่ โชคดีที่ข้าไว้ตัวทันด้วยความแข็งแกร่งของข้าในตอนนี้คงมิอาจรับมือกับมันได้ ชูเฟิ่งที่แห่งนี้มีค่ายกลพลังสังหารที่น่ากลัวมันจะไม่มีสาเหตุได้อย่างไร มันต้องมีสาเหตุข้าควรใช้เนตรสวรรค์สำรวจให้ละเอียดสักรอบก่อน ข้าคงประมาทไม่ได้แล้ว นี่เป็นวัตถุพลังฟ้าดินไม่คิดเลยว่าวิหารปราดผานสวรรค์จะพึ่งพาพลังนี่ในการหล่อเลี้ยงโอสถสมุนไพรเหล่านี้อายุของมันคงไม่ต่ำกว่าพันปีแน่ วัตถุพลังฟ้าดินนี้ล้ำค่าเป็นอย่างมากทำไมวิหารปราดผานสวรรค์ถึงไม่เอามันไปด้วยล่ะ ด้วยวัตถุพลังฟ้าดินนี้หากข้าทำสำเร็จไม่ช้าข้าอาจจะบรรลุสภาวะห้วงพลังปราดยุทธก็ได้ แต่ถ้าหากเจ้าไม่บุกทำลายค่ายกลสังหารนี้เจ้าจะไม่มีทางหาวัตถุพลังฟ้าดินพบเลยนะ ที่จริงข้ามีแผนที่อาจจะทำให้ได้วัตถุพลังฟ้าดินมาอยู่ข้ามีเนตรสวรรค์อยู่จึงค้นพบวัตถุฟ้าดินนี้เพียงแต่ข้าไม่สามารถเปิดผนึกค่ายกลป้องกันได้แต่มีอยู่บุคคลหนึ่งที่ทำเช่นนั้นได้ เจ้าคิดจะใช้ประโยชน์จากอมตะที่3อย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแต่มันชำนาญเคล็ดวิชาเชื่อมมิติการใช้ประโยชน์จากมันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายข้าจะต้องจัดเตรียมบางสิ่งบางอย่างไม่เช่นนั้นข้าอาจจะตกอยู่ในอันตรายได้ พบแล้ว ข้าเคยได้ยินว่ามีโอสถสมุนไพรมากมายในวิหารปราดผานสวรรค์ดูเหมือนพวกมันน่าจะทิ้งโอสถสมุนไพรพวกนี้ไว้นี่มันราวกับสวรรค์ของข้าจริงๆเลย ดูเหมือนว่าที่ตรงนี้จะมีราชาแห่งโอสถสมุนไพรที่กำลังซุกซ่อนตัวอยู่ใต้ดินสินะ แสดงให้ข้าได้ดูหน่อยว่าเป็นโอสถสมุนไพรชนิดใด ไม่คิดเลยว่าวิหารปราดผานสวรรค์จะละทิ้งค่ายกลสังหารเช่นนี้เอาไว้มันคงจะมีไว้เพื่อป้องกันราชาโอสถสมุนไพรสินะ รูปแบบค่ายกลนี้สามารถสกัดผู้บุกรุกได้ไม่น้อยเลยทีเดียวแต่น่าเสียดายที่มันไม่อาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คงจะเป็นเปลวเพลิงที่วิหารปราดผานสวรรค์หลงเหลือเอาไว้สินะ งั้นช่วยแสดงให้มหาศาตาวุธของอมตะที่3ให้เห็นหน่อยเถอะ ถึงพลังของวิหารปราดผานสวรรค์นะ เอ๊ะมีคนอยู่ที่นี่ ดูเหมือนนางเองก็กำลังคงหมายปองราชาสมุนไพรเหมือนกันสินะ ดูเหมือนว่าวัตถุพลังฟ้าดินใกล้จะปรากฏตัวออกมาแล้ว รูปแบบค่ายกลป้องกันของวิหารปราดผานสวรรค์ช่างน่าผิดหวังยิ่งนักต่อให้วิหารปราดผานสวรรค์จะคงอยู่แต่ก็มิอาจเทียบเคียงกับพลังของหมู่เกาะสังหารอมตะได้ เจ้าเด็กน้อยข้าอยากรู้นักว่าเจ้าจะหนีไปไหนพ้นปราดยุทธห่วงที่เก้าแต่รังสีของนางนั้นช่างแตกต่างจากคนอื่นมากมันช่างเหมือนกับข้าสิจริง เจ้าเป็นใครกัน เป็นเพียงแค่ปราดยุทธเท่านั้นกล้าต่อกรกับเจ้ายุทธเหรอ สตรีนางนั้นสามารถสลายพลังของอมตะที่สามได้อย่างง่ายดายเลย สามหาวยิ่งนักกล้าโจมตีข้าตายซะเถอะ สลาย ข้างหลัง รวดเร็วยิ่งนัก นี่เจ้าเป็นใครกัน ปราดยุทธห่วงที่เก้านั้นเป็นพลังที่แท้จริงของนางดูเหมือนว่าเจ้าจะเจอคู่ต่อสู้ที่สูสีแล้ว สามารถเอาชนะเจ้ายุทธห่วงที่สองได้นางเป็นใครกันนะ ข้าน้อยอมตะที่สามแห่งหมู่เกาะสังหารอมตะไม่ทราบว่าท่านมีนามว่าอะไรหรือว่าท่านจะเป็นเจ้าของที่นี่ ข้าไม่ใช่เจ้าของที่นี่แต่ในเมื่อข้ามาที่นี่แล้วทุกสิ่งล้วนเป็นของข้าเจ้าอายุมากกว่าปู่ของข้าแต่กลับแทนตัวเองว่าข้าน้อยช่างน่าสมเพชยิ่งนักวันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปรีบไสหัวไปจากที่นี่ซะและอย่ากลับมาให้ข้าพบเห็นหน้าเจ้าอีก ขอบคุณผู้อาวุโส อมตะที่สามหนีไปแล้ว พลังจิตสัมผัสช่างแข็งแกร่งยิ่งนักนางเองก็เป็นจอมเวทเหมือนกัน ทำไมนางไม่เก็บเกี่ยวเอาราชาสมุนไพรแต่กลับเดินไปที่โอสถสมุนไพรทั่วไปกันล่ะนางอักษรพิษถึงกับบังคับให้ข้าต้องใช้ทักษะการต่อสู้ต้องห้ามมัตยาต้องห้ามคมกระบี่สังหาร ตายซะ ความโอหังของเจ้าข้าจะเป็นคนทำลายมันลงในวันนี้เอง เจ้านี่มันช่างชั่วช้าและไร้ยางอายยิ่งนัก ใบหน้านั่นช่างอัปลักษณ์ยิ่งนักนางเป็นถึงจอมเวทไฉนปล่อยให้หน้าตาเต็มไปด้วยความน่ารังเกียจเช่นนี้ ข้าจะฆ่าเจ้าซะ มันยังหนีได้อีกนะแต่อย่างไรมันต้องชำระบัญชีแค้นนี้ด้วยค่าใช้จ่ายที่แพงแสนจะแพง ข้าต้านไทเสวียนข้าจะไปตามล้างแค้นเจ้าที่หมู่เกาะสังหารอมตะนางสารเลวต้านไทเสวียนข้าจะจำไว้ครั้งหน้าเมื่อเราเจอกันข้าจะให้เจ้าได้ชดใช้สิ่งที่เจ้าทำในวันนี้อย่างสาสม ฟุบฟุบ หืม แร่ หล่นหาที่ตาย สำเร็จแล้วในที่สุดแผนของข้าก็สำเร็จค่ายกลป้องกันได้พังทลายลงแล้วเจ้าเอาราชาโอสถสมุนไพรไปส่วนวัตถุฝาดินข้าขอรับมันไปก็แล้วกัน รอข้าก่อนเถิด ในที่สุดข้าก็พบมัน ข้าไม่อาจชักช้าได้รีบเก็บมันจะดีกว่า สิ่งที่ข้าต้องทำต่อไปคือการหลบหนีออกจากที่นี่โดยไม่ให้ต้านไทเสวียนตรวจพบข้า นี่มันใกล้มาก รีบไปดีกว่าไฉนโอสถพวกนี้ถึงได้แห้งเหี่ยวไปล่ะ ไม่คิดเลยว่าที่แห่งนี้จะมีวัตถุพลังฟ้าดิน เพราะเหตุนี้โอสถสมุนไพรถึงได้อุดมสมบูรณ์สินะ ใครกันที่บังอาจทำเช่นนี้ อย่าให้ข้ารู้นะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมวิหารปราดผ่านสวรรค์ถึงไม่เอามันไป ที่แท้มันก็เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานให้เหล่าสมุนไพรนี่เอง นอกจากนี้พลังของวัตถุฟ้าดินนั้นรุนแรงเกินไป คนธรรมดาก็ยากที่จะกันพลังของมัน ดังนั้นมันจึงไม่เป็นประโยชน์กับพวกเขาสักเท่าใด หากเป็นหมู่เกาะสังหารอมตะพวกมันคงทำลายวัตถุฟ้าดิน มันคงไม่ปล่อยให้ผู้อื่นหรือสิ่งใดได้รับผลประโยชน์จากมันแน่ แต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์กับข้า ข้าก็จะไม่ทำลายมัน เพราะว่าหากมันเติบโตมันก็จะมีจิตวิญญาณ ชูเฟิ่งแม้ว่ามันจะเติบโตยังไม่เต็มที่ เจ้ายังคิดว่ามันจะทำให้เจ้าเข้าสู่สภาวะปราดยุทธได้ไหม ข้าเองก็ไม่แน่ใจ มีเพียงวิธีเดียวคือต้องดูดซับมัน